ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ เจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับวันนี้เริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับจะมีเตะ 4 คู่ครับแน่นอนบิ๊กแมตช์คือเกมที่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการไปเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาดูความพร้อมของทั้งสองฝั่งนะครับเริ่มกันที่ทางด้านเจ้าบ้านครับเชลซีที่ตอนนี้อยู่อันดับ 4 ของตารางพรีเมียร์ลีกพวกเขาไม่แพ้ใครมา 7 นัดติดต่อกันรวมในทุกรายการแล้วนะครับนับตั้งแต่ที่แกรมพอตเตอร์เนี่ยเข้ามาเป็นเจ้านายใหญ่ของเชลซีคนใหม่แถมยังเก็บคลีนชีทได้ใน 5 นัดหลังสุดด้วยครับแกรมพอตเตอร์เปิดเผยว่าเกมคืนนี้เชลซีจะหมดสิทธิ์ใช้งานริสเจมส์เวสลีย์โฟฟาน่ารวมไปถึงเอ็นโกโลกองเต้พวกนี้บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดนะครับขณะที่มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษคอนเนอร์กาลาเกอร์ต้องรอทดสอบความฟิตโดยหัวใจสำคัญในแนวรับอย่างติอาโกซิวาไรมเซอร์ลิงและปีแอร์อเมริกโอบามายองพวกนี้มีชื่อเป็นตัวสำรองเท่านั้นครับในเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ที่เชลซีบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด0-0 ก็แน่นอนว่าจะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ครับ ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยู่ในอันดับ 5 ของตารางและตอนนี้ก็มีคะแนนจ่อตามหลังเชลซีเหลือเพียงแค่แต้มเดียวครับเอริก เทนฮากเจ้านายใหญ่ของทีมปีศาจแดงเปิดเผยก่อนเกมยืนยันว่าคริสเตียโนโรนัลโดปฏิเสธการลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมครับที่แมนยูไนเต็ดชนะท็อตแนมฮอสเปอร์
We have standards, we have values.
2-0 โดย เทนฮากบอกว่าเขาเนี่ยกะจะให้โรนัลโดลงแต่โรนัลโดไม่ยอมลงนะครับในนาที 87 ก็เป็นไปตามข่าว
Unacceptable, but he wasn't
ตามสื่อที่อังกฤษออกมาครับ
the only one. For everyone.
และก็แน่นอนครับตามที่สโมสรประกาศออกมาแล้ว ว่าโรนัลโดจะไม่มีชื่ออยู่ในขุนพลปีศาจแดงที่ไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในคืนนี้ครับ
Miss him tomorrow.
แต่เทนฮากก็ยืนยันว่าโรนัลโดยังคงเป็นกำลังสำคัญของทีมครับและก็จะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในวันอาทิตย์ครับเพื่อเตรียมตัวสำหรับเกมยูโรปาลีกที่แมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับเชอริฟในวันพฤหัสบดีกลางสัปดาห์หน้า
Miss for us, for the squad.
ส่วนสภาพทีมปีศาจแดงอองโตนี่มาร์เซียลครับแม้จะกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วแต่เทนฮากบอกว่ายังไม่พร้อมสำหรับเกมในคืนนี้เช่นเดียวกับผู้เล่นในแนวรับอย่างอารอนวันบิซาก้าแฮร์รี่แม็กควายและมิดฟิลด์คนอย่างดอนนี่ฟานเดอเบก11 ตัวจริงของทีมปีศาจแดงที่คาดว่าเทนฮากจะส่งลงสนามในเกมนี้น่าจะไม่เปลี่ยนจากชุดที่พวกเขาเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในฟอร์มสวยหรู2-0 เมื่อคืนวันพุธครับเนื่องจากแต่ละคนเล่นกันได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับเทนฮากบอกอย่างนั้นโดยในแดนกลางกาเซมิโร่จะยังคงได้เป็นตัวจริงต่อเนื่องแล้วก็จะจับคู่กับเฟร็ดที่ทำประตูสเปอร์ได้เป็นลูกแรกในเกมเมื่อวันพุธแนวรุกบรูโน่เฟร์นันเดสที่เป็นคนทำประตูที่ 2 ให้แมนยูไนเต็ดชนะสเปอร์รวมถึงเจดอนซานโชและอันโตนี่ครับก็จะทำเกมอยู่ด้านหลังหน้าเป้าอย่างมาคัสแรชฟอร์ดสถิติการพบกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเสมอกัน1-1 ทั้ง 2 นัดขณะที่ 2 ฤดูกาลก่อนก็เสมอกัน0-0 ทั้ง 2 นัดเรียกว่าเจอกันในพรีเมียร์ลีก 2 ฤดูกาลหลังสุดที่ผ่านมา 4 เกมเนี่ยไม่มีผลแพ้ชนะเสมอกันมาตลอดคืนนี้ถ้าแมนยูไนเต็ดชนะพวกเขาจะแซงเชลซี ขยับขึ้นไปอยู่อันดับ 4 ของตารางทันที และก็แน่นอนถ้าหากเสมอเชลซีก็จะยังนำอยู่ 1 แต้ม และถ้าเชลซีชนะ พวกเขาก็จะหนีแมนยูไนเต็ดเป็น 4 แต้ม โปรแกรมอีก 3 คู่ในคืนนี้ครับ คู่แรกก็จะเล่นตั้งแต่เที่ยงครึ่งที่อังกฤษ 6 โมงครึ่งของบ้านเราเนี่ยแหละครับเหลือไม่ถึง 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เป็นเกมที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมบ๊วยของตารางจะเปิดซิตี้กราวด์รับการไปเยือนของลิเวอร์พูลส่วนเกมคู่บ่าย 3ที่อังกฤษ 3 ทุ่มบ้านเราเอเวอร์ตันจะพบคริสตัลพาเลซและแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับไบรตันถ้าแมนซิตี้ชนะพวกเขาจะทำแต้มขยับไปเหลือตามหลังอาร์เซนอล1แต้มก่อนครับก่อนที่อาร์เซนอลจะลงสนามในวันพรุ่งนี้นะครับ พูดถึงแมนยูไนเต็ดเนี่ยนอกจากการเสมอกับเชลซีทั้ง 4 เกมใน 2 ฤดูกาลหลังสุดแล้ว ถ้าย้อนกลับไป 3 ฤดูกาลก่อนในแมนยูไนเต็ดบุกไปชนะเชลซีที่บ้าน 2-0 แล้วก็ชนะในบ้านพวกเขาเองด้วยก็เท่ากับว่า 6 เกมหลังเนี่ยเชลซีในเกมพรีเมียร์ลีกไม่ชนะแมนยูไนเต็ดใน 3 ฤดูกาลหลังสุดที่ผ่านมาต้องดูว่าคืนนี้ผลจะเป็นอย่างไรครับยังอยู่ที่แวดวงฟุตบอลนะครับจากพรีเมียร์ลีกของอังกฤษมาที่ไทยลีกของบ้านเราครับเมื่อวานนี้มีเตะ1คู่ครับเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC ไปได้หวุดหวิด1-0ครับ เกมการแข่งขันที่ลีโอเชียงรายสเตเดียมเจ้าบ้านเชียงรายยูไนเต็ดได้ประตูชัยในนาที 77 จากเฟลิเป้อาโมริมกองหน้าชาวบราซิเลียนยิงจากนอกกรอบเขตโทษเข้าไปได้อย่างสวยงามครับนี่เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมเชียงรายเก็บเพิ่มเป็น 18 คะแนนจาก 10 นัดแซง BG ปทุมขึ้นไปอยู่อันดับ 5 ของตารางส่วนนครราชสีมาอยู่อันดับ 8 ตามเดิมครับแข่ง 10 นัดมี 12 คะแนนวันนี้ไทยลีก 1 ยังมีเตะอีก 3 คู่ครับคู่แรก 6 โมงเย็นเนี่ยนะครับเหลือเวลาอีก 12 นาทีนะครับเกมระหว่างหนองบัวพิชยะกับลำพูนวอริเออร์ก็จะเริ่มขึ้นครับจากนั้นในเวลา 6 โมงครึ่งขอนแก่นจะพบกับบุรีรัมย์และในเวลา 1 ทุ่มเป็นเกมที่ลำปางจะพบกับโปลิสเทโรครับ เรามาต่อกันที่ผลงานของนักกีฬาไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงอยู่ตอนนี้ทำผลงานได้สวยหรูอยู่ที่ต่างประเทศในหลายๆชนิดกีฬานะครับเทควันโดครับน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจก็สามารถคว้าเหรียญทองไปครองได้ครั้งแล้วครับอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ น้องเทนนิสพาณิภัคคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันเทควันโดรายการ World Grand Prix สนามที่ 3 รายการ Manchester World Taekwondo Grand Prix 2022 ก็แข่งกันที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษครับในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงเทนนิสพาณิภัคเป็นมือวางอันดับ 2 ของรายการผ่านเข้าชิงชนะเลิศพบกับเมิร์ฟดินเซลคู่ปรับเก่าในรอบชิงชนะเลิศสนามที่ 2 ที่ฝรั่งเศสและก็เป็นเทนนิสที่ย้ำแค้นเอาชนะไปได้อีก 2-0 ยกครับยกแรกชนะ 1-0 ยก 2 ชนะ 3-2 เทนนิสพาณิภัคก็คว้าแชมป์เป็นรายการที่ 4 ในปีนี้ของตัวเธอแล้วครับต่อจาก Spanish Open ในปี 2022 นี้ที่สเปน ซีเกมส์ 2022 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่เวียดนามและ World Grand Prix สนาม 2 ที่ประเทศฝรั่งเศสรายการต่อไปของเทนนิสก็คือรายการชิงแชมป์โลกที่ประเทศเม็กซิโกในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับไปฟังเสียงของเทนนิสพาณิภัคกันหน่อยครับ
ค่ะสำหรับการแข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีซ์สนามที่ 3 ค่ะ ก็วันนี้ได้เหรียญทองค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเป็นผู้หญิงคนแรกที่แบบได้เหรียญกรังด์ปรีซ์เยอะที่สุดค่ะ เป็นเหรียญทองค่ะ ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะ แล้วก็กลับไปก็จะต้องฝึกซ้อมหนักขึ้นค่ะ แล้วก็เรียนรู้กติกาใหม่ให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่ายังมีอีก 2 แมตช์ที่เหลือในปีนี้ค่ะ ก็คือชิงแชมป์โลกที่เม็กซิโก แล้วก็เวิลด์กรังด์ปรีซ์ final ที่ซาอุดิอาระเบียค่ะ
จากผลงานการคว้าแชมป์ของน้องเทนนิสในกีฬาเทควันโดแล้วเรามาดูแบดมินตันกันบ้างครับรายการเดนมาร์กโอเพ่นรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อวานนี้ในประเภทหญิงเดี่ยวเมรัชนกอินทนนท์มือวางอันดับ 5 ของรายการเอาชนะคู่ปรับเก่าไทจื้ออิงมือ 2 ของรายการจากไต้หวันไป 2-1 เกมเมื่อวานบอกไว้แล้วนะครับว่าเจอกันมา 6 ครั้งหลังสุดเนี่ยเมแพ้ตลอดแล้วก็หวังให้ครั้งนี้ชนะแล้วก็ชนะได้จริงๆครับสู้กันสนุกเลยนะครับหลังจากเกมแรกเนี่ยเมแพ้ไปก่อนจากนั้น ในเกมที่ 2 ไต้จื้ออิงก็ได้แมตช์พอยต์ก่อนด้วยนะครับแต่เอาชนะไม่สำเร็จครับเมตีเสมอได้เป็น 1-1 เกมแล้วก็มาลุ้นกันในเกมตัดสินเมทำคะแนนนำห่าง 7-0 ตั้งแต่ต้นเกมก่อนจะประคองตัวเอาชนะไปได้อย่างสวยหรูในที่สุด 10-21 22-20 และ 21-16 เมรัชนกก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศพบกับเฉินยู่เฟยมือ 3 ของรายการจากจีนในช่วงค่ำวันนี้ครับ นอกจากประเภทหญิงเดี่ยวแล้วนะครับยังมีอีก 2 ประเภทที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ นั่นก็คือหญิงคู่ครับรวินดาประจงใจกับจงกลพันธ์กิติธรากูลจะพบกับคู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการจากจีนส่วนคู่ผสมสุภักจอมเกาะกับสุพิศราเพียวสามพรานจะพบกับนักแบดมินตันจากจีนเช่นกันครับ ไปดูที่กอล์ฟกันบ้างครับ LPGA ทัวร์รายการ BMW Ladies Championship ที่ประเทศเกาหลีใต้วันที่ 3 ครับโปรจีนที่เป็นจ่าฝูงในวันแรกหล่นเป็นอันดับ 2 ร่วมในวันที่ 2 วันที่ 3 นี่โปรจีนอัธยาธิติกุลเก็บเพิ่ม 5 อันเดอร์จากการทำ 6 เบอร์ดี้แต่เสีย 1 โบกี้สกอร์รวม 3 วัน 15 อันเดอร์พาร์ 201 ขยับกลับขึ้นไปเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งครับแต่นำหน้าลีเดียโคอดีตมือหนึ่งของโลกจากนิวซีแลนด์และอันเดรียลีผู้นำในวันที่ 2 จากสหรัฐอเมริกาเพียงแค่สโตรกเดียวครับขณะที่โปรเมเอริยาจุธานุการวันที่ 3 ระเบิดฟอร์มหวดเพิ่ม 7 อันเดอร์โดยทำโฮอินวันได้ในหลุม 17 อีกต่างหากครับสกอร์รวม 10 อันเดอร์พาร์รั้งอันดับ 8 ครับ ครับพูดถึงน้องเทนนิสพาณิภัคที่ไปแข่งแล้วก็คว้าแชมป์ที่เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยก่อนที่เธอจะแข่งและได้แชมป์เนี่ยเธอโพสต์ลงใน Facebook นะครับถ่ายรูปอยู่ที่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสงสัยต้องเป็นแฟนปีศาจแดงแน่นอนครับกลับมาที่บ้านเราครับวันที่ 25-30 ตุลาคมนี้ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็เตรียมจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันสนุกเกอร์ 6 แดง Thailand Ranking Circuit ครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นงานแถลงข่าวการจับสลากแบ่งสาย U Snooker 6 แดง Thailand Ranking Circuit 2022 รอบสุดท้ายรายการที่ 2 ครับ จัดขึ้นที่บริเวณลานด้านหน้าอุดรธานีฮอลล์ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานี ซึ่งรายการนี้มีนักสอยคิวแถวหน้าของเมืองไทยร่วมประชันฝีมือกันมากมายเลยทีเดียวครับ รวมถึงต๋องสิทธิ์ชอยหรือวัฒนาผู้อบอ้อมแชมป์จากสนามแรกที่วันนี้จับมือกับนุกสงขลาหรือกฤษณัทเลิศสัตยาธรประคองคิวประรองคิวนะครับกับนักสนุกเกอร์ทีมชาติสปป.ลาวท้าวสิทธิเดชศักดิ์เบียงเจ้าของเหรียญทองประวัติศาสตร์ซีเกมส์กับตาโร่เวียงจันทร์ดาวพระจันทร์พุทธบัณฑิตเพื่อหารายได้หน้างานบริจาคเป็นการกุศลของไทยลาวในโครงการยูปั่นอยู่ด้วยครับ ครับทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับส่งกลับให้น้องซาและน้องเต็นซึ่งเมื่อสักครู่พูดถึงน้องเทนนิสถ่ายหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดยิ้มเลยนะครับคนนี้เป็นแฟนเรดอาร์มี่เหมือนกันครับโอเคครับผมลาไปเลยครับสวัสดีครับ